สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ ในวันนี้มากับคลิป Mythbuster กันบ้างครับ และชื่อคลิปก็ตามนั้นเลยฮะ วันนี้ผมจะนำระเบิดและก็อุปกรณ์หลายๆชิ้น มาปาใส่ดยุกกันนะครับ คือที่ผมทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีที่มานะครับ เพราะถ้าเราย้อนไปใน Resident Evil ภาค สี่ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวลีออนนั้นสามารถใช้มีด ใช้ปืน หรือว่าใช้อะไรก็ได้ในการฆ่า Merchant ซึ่งตัวพ่อค้าเองก็เหมือนจะตายด้วยนะครับ ผมก็เลยนำทฤษฎีนี้มาลองพูดถึงกันในภาค แปด ดูหน่อย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูเนื้อเรื่องจนถึงจุดหนึ่ง ไม่ว่าจะจาก channel ไหนก็ตามเนาะ เราก็จะรู้ว่าตัวดยุกเองนั้นไม่มีที่มาที่ไปเลยนะครับ ความจริงมันก็มีเพียงแค่เอกสารเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ที่ทำให้เราดูว่าตัวดยุกเองนั้น ก็เป็นเหมือนพ่อค้าธรรมดาทั่วไปในหมู่บ้านนี้เองนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ปริศนาของพ่อค้าคนนี้ มันมีเยอะมากจนน่าแปลกใจเลยแหละครับ อะไรวะเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยในวันนี้ครับ เรามาแก้ไขปริศนาชิ้นแรกกันก่อน นั่นคือตัวดยุกเองสามารถตายได้หรือเปล่านะครับ โดยอาวุธที่เราจะสังหารดยุกนั้น มันจะเป็นจำพวกระเบิดซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล็งปืนใส่ตัวดยุกเนี่ย ตัวเกมมันไม่ให้เล็งนะครับ คือมันเป็น friendly อ่ะ เราจะเล็งใส่มันทำไมอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมจะทำการ craft pipe bomb มา ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็มีกับดักวางพื้นอีก สอง ชิ้น ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมไปซื้อจากที่ดยุกเองละกัน แล้วก็รวมถึง Explosive Round ที่เราจะใช้กันด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอทำการ
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นพวก ลูกกระสุนต่างๆ จากตัวดยุกเองนั่นแหละครับ เรียกได้ว่าจะมาทำร้ายทั้งทีเนี่ยก็ซื้อของของเขาไปเลยนะฮะ ผมจะซื้อกับระเบิดนะครับทั้งหมด สองชิ้นนะครับ
Oh, excellent choice.
แล้วก็เดี๋ยวตังค์หมดเดี๋ยวผมขอทำการขายของก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาซื้อลูกกระสุนของเขานะครับ
Exchange.
ห้าลูกไปเลยนะฮะ สองหมื่นห้าพัน โอเคซื้ออีก อีก สองหมื่น ห้าพันครับ
Ah, so you noticed that.
โอ เค เอาละ ฮะ
This is all an investment, Ethan. Please come again.
ตอนนี้ผมก็ทำการซื้ออะไรทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า เริ่มต้นด้วยไปบอมครับ ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าผมไม่สามารถยิงดยุกได้จริงๆเนี่ย ผมทำการเล็งปืนไว้ให้ทุกคนได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าถ้าเราเข้าใกล้ตัวดยุกปุ๊บ คือตัวเกมจะทำการ cancel การเล็งของเราเลยทันทีนะครับ เปรียบเสมือนว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ ฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ผมใช้ไปบอมนั่นเองครับ ซึ่งผมจะทำการปาไปทางขวาของผมเองก่อนนะครับ ฮึบ เอาด้านหน้าเลย อือหือ ดูเหมือนเขาจะไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ อ่ะ ลองปาใกล้ๆดิ ลองปาเข้าไป เออ ดูดิ ไม่เป็นอะไรเลยครับ ปาอีกข้างหนึ่งสิ เออ โอ้ อึดถึกทน นี่แน่ปาเต็มๆ อุ้ย เหมือนว่าเขาจะทำแค่แบบว่า มึนแบบโอ้สะบัดสะบอมเฉยๆนะครับ อ่ะปาเข้าไปลึกๆ ดูดิ เขาไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง grenade launcher กันบ้างครับ เออ ดูเขาจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับ โอ้ย
A lovely weapon, sir.
<laughs> มีการบอกว่าอาวุธน่ารักมากครับท่านนะฮะ เออ ยิงที่หัว ไม่เกิดอะไร ยิงเข้าด้านหลัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เออ งั้นเดี๋ยวผมลองทำการเอ่อ
A lovely weapon, sir.
เอากับดักมาวางครับ อึ๊บ แล้วก็ ปาระเบิดนะฮะ นี่ยิงลูกระเบิด เสริมทับเข้าไปด้วย เออ เออ ทำแค่ขำว่ะ ทำแค่ขำว่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะดูดิ คือเหมือนแบบมี invisible wall นะฮะ งั้นถ้าเราไปที่อื่นบ้างล่ะ ถ้าเราไปแบบที่ใกล้ๆที่เราสามารถเห็นดยุกได้เต็มตาเนี่ย มันจะ เราจะสามารถทำร้ายมันได้ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาครับ เอาละครับ ผมมาที่ตรงนี้แล้ว ซึ่งก็ ถ้าใครยังไม่เคยดูตรงนี้ก็ยังผมจะไม่เดินไปไหนนะ ผมจะอยู่ที่ที่ตรงนี้เฉยๆนะครับ อาจจะเป็นสปอยนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าดยุกคือเราเห็นได้ทั้งตัวเลยนะครับ ซึ่งดูจากสภาพร่างกายนี่คือ โอ้โห ล่ำสันมากอะเอาจริงๆนะครับ ไม่ถึง <laughs> น้ำหนักล่ำสันมาก เดี๋ยวเราลองปาตรงนี้ดูก่อนครับ เออ
My, that's a lot of destructive power.
โอ้ คือเหมือนกับว่า มันมันโดนระเบิดครับ แต่ว่ามันไม่เจ็บ และบอกว่าอาวุธการทำลายสูงเท่านั้นเองฮะ ไปอีกรอบ เออ ทำได้แค่ตกใจฮะ แล้วก็ไอเล็กน้อยเท่านั้นเอง ลอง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 แบบกลางหน้าสิ กลางกระหม่อม เอาไม่ได้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ผมมีอีกลูกครับ เอ่อปาลงตรงนี้ อือ โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยฮะ ดูท่าว่า ไม่ว่าจะเป็นระเบิดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ไม่สามารถยิงมันได้จริงๆฮะ ดูดิ
Très bien.
<laughs> มีการตบมือให้เราด้วย นี่แน่ฉันจะทำร้ายแก ทำไม ทำไมถึงทำร้ายไม่ได้ โอเคครับ นี่น่าจะเป็นบทสรุปแล้วนะฮะ คือเราไม่สามารถทำร้ายตัวดยุกได้เลยนะครับ โดยถึงแม้ว่าระเบิดนั้นจะโดนตัวดยุกจริงๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เจ็บ
If it's just looking, window shop away.
อะไรอ่ะเอาจริงๆ คืออาจจะไม่ระคะระคายเคืองเขาเลยก็เป็นได้นะครับ งั้นก็บทสรุปน่าจะประมาณนี้เนาะ ก็คือ ดยุกอมตะนะครับ เป็นอมตะนะ ไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยมีอะไรนะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยความลับอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันมี Easter egg ด้วยนะครับ ที่มันจะมีบทพูดครั้งหนึ่งของดยุกที่เขาจะพูดว่า what you buying นะครับ ซึ่งมันไปอ้างอิงจากพ่อค้าจากภาคสี่นั่นเอง ซึ่งเขาก็เคลมเลยนะครับ ว่าตัวเขากับพ่อค้าของภาคสี่เป็นเพื่อนเก่ากันนะครับ
What are you buying? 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 What are you buying?
What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say.
นั่นแหละครับ คือเหมือนมีจุดเชื่อมโยงเล็กน้อยว่า เออ สองคนนี้เป็นเพื่อนกันแบบห่างๆนะครับ แต่คือเหมือนกับทั้งสองคนนี้จะมีความสามารถที่คล้ายคลึงกันก็คือ ความสามารถในการย้ายไปในที่ต่างๆได้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรู้แก่ใจอยู่แล้วนะครับ ว่าดยุกมีม้าเขาก็น่าจะเดินทางไปในที่ต่างๆได้ แต่มันก็แปลกอยู่ดีที่บางจุดเนี่ยเขาไม่น่าจะเดินมาด้วยความเร็วที่สูงมากๆนะครับ แต่เขาก็มาได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ